iPhone 17 ใกล้มาแล้ว ดราม่าราคาแรง คุ้มหรือเกินไป ทุกครั้งที่ Apple ประกาศเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ สิ่งที่ตามมาพร้อมเสียงฮือฮาเสมอ ไม่ใช่แค่สเปคหรือฟีเจอร์ที่อัปเกรดขึ้น แต่คือราคาที่มักจะกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ในสังคมค่ะ และปีนี้กับการมาของ iPhone 17 ก็ไม่ต่างกันเลย เพราะแม้จะยังไม่ถึงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 กันยายน แต่กระแสเรื่องราคาก็เริ่มร้อนแรงจนกลายเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางซะแล้ว จากข่าวลือและการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศ หลายสำนักคาดการณ์ว่า iPhone 17 Pro และ Pro Max จะเปิดราคาที่สูงขึ้นไปอีกระดับ โดยเฉพาะรุ่น Pro Max ที่อาจพุ่งทะลุหลัก 60,000 ถึง 70,000 บาทในตลาดไทย หากเป็นจริง นี่จะถือเป็นสมาร์ทโฟนที่แพงที่สุดของ Apple เท่าที่เคยมีมา และเป็นหนึ่งในมือถือที่ราคาทะลุเพดานสูงสุดในโลก ซึ่งแน่นอนค่ะว่า เมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้ ความเห็นของคนทั่วไปก็ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายชัดเจน ฝ่ายแรกคือกลุ่มแฟนพันธุ์แท้ของ Apple ที่เชื่อว่า แพงแต่คุ้ม เพราะ iPhone ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรม การออกแบบและภาพลักษณ์ทางสังคม หลายคนมองว่าการถือ iPhone รุ่นใหม่ คือการได้สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่ามือถือใด ๆ ในตลาด และเงินที่จ่ายออกไป ก็คือการซื้อความมั่นใจและความพิเศษให้กับตัวเองค่ะ แต่ในอีกด้านหนึ่ง กลุ่มผู้ใช้ทั่วไปก็เริ่มตั้งคำถามเสียงดังว่า มันคุ้มจริงหรือ เพราะในยุคที่สมาร์ทโฟนแบรนด์จีนและแบรนด์อื่น ๆกำลังแข่งกันด้วยราคาและสเปคที่ใกล้เคียง หรือบางครั้งก็ดีกว่า การจ่ายเงินเกือบ 70,000 บาทเพื่อมือถือเครื่องหนึ่ง อาจดูเหมือนการจ่ายเพื่อแบรนด์มากกว่านวัตกรรม ดราม่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงเมื่อสื่อบางแห่งนำไปเปรียบเทียบกับมือถือคู่แข่ง ที่ราคาถูกกว่าครึ่ง แต่ให้กล้องหรือสเปคที่แทบไม่ต่างกันเลย นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่ผู้คนหยิบมาพูดถึงกันมากก็คือ เศรษฐกิจปัจจุบันที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการควักกระเป๋าซื้อมือถือราคาแรงขนาดนี้ หลายคนในโซเชียลตั้งคำถามตรงๆว่า Apple กำลังหลุดโลกไปหรือเปล่า การที่บริษัทผลักดันราคาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จะกลายเป็นการตัดกลุ่มผู้ใช้จำนวนมากออกไป โดยไม่รู้ตัว และอาจเป็นช่องว่างให้คู่แข่งเข้ามาแทรกแทนที่ แต่อย่าลืมนะคะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดราม่าเรื่องราคาของ iPhone เกิดขึ้นแทบทุกครั้ง แต่สุดท้ายยอดขายก็ยังถล่มทลายทุกรอบ เพราะ Apple มักจะหาวิธีชดเชยความแพง ด้วยฟีเจอร์ที่คู่แข่งทำไม่ได้ เช่นใน iPhone 17 Pro Max ที่ลือว่าจะมีกล้อง telephoto 48 ล้านพิกเซล หรือฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging ที่สามารถชาร์จ AirPods และ Apple Watch ได้จากฝาหลัง สิ่งเหล่านี้ทำให้คนจำนวนมากยอมจ่ายแพง เพื่อแลกกับความสะดวกสบายและคุณภาพที่เชื่อใจได้ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความบางในรุ่น iPhone 17 Air ที่อาจจะเหลือเพียง 5.5 มิลลิเมตรทำให้มันเป็นมือถือที่บางที่สุดในโลกทันที หากข่าวนี้เป็นจริง คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันคือการแสดงพลังด้านการออกแบบที่คู่แข่งตามไม่ทัน แต่คำถามก็ตามมาว่า มือถือบางขนาดนี้จะทนจริงไหม ซึ่งถ้าสุดท้ายแล้วมันแข็งแรงและใช้งานได้ดีจริง ๆ ก็อาจทำให้ราคาที่สูง ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาในสายตาของผู้ใช้บางกลุ่ม สำหรับคนไทย ข่าวดีคือ iPhone 17 จะเปิดให้พรีออเดอร์วันที่ 12 กันยายน และเริ่มขายจริงวันที่ 19 กันยายน ซึ่งใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาทำให้กระแสในบ้านเราแรงไม่แพ้ประเทศอื่นแน่นอนค่ะ และไม่ว่าดราม่าราคาแรงแค่ไหน เชื่อว่าหน้าร้าน Apple และเครือข่ายใหญ่ ๆ ในไทย ก็ยังคงมีผู้คนต่อคิวรอซื้อเช่นเคย สุดท้ายแล้วคำถามที่ว่า iPhone 17 คุ้มหรือเกินไป คงไม่มีใครตอบได้ชัดเจนจนกว่าจะได้เห็นสเปคจริง ฟีเจอร์จริง และราคาจริงในวันเปิดตัว แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ ดราม่าเรื่องราคาจะกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงไปอีกนาน และก็อาจเป็นกลยุทธ์ของ Apple เอง ที่ทำให้ผู้คนยิ่งอยากรู้ อยากเห็น และอยากเป็นเจ้าของมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ